น้องกัส วันนี้น้องกัสมาทำอะไรคะ
มาอยู่ที่ที่ที่ทำงานของป๊าป๊า
ตอนนี้ที่ทำงานป๊าป๊าเป็นไงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะมาดูใช่ไหมคะ ว่า
อาศัยที่นาง
ใช่แล้วงานป๊าป๊าจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ว่างานป๊าป๊าจบแล้วจะสวยไหมโอเคไหม
ให้สวย
อันนี้เราก็จะมีแบบ มี built-in ด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
built-in ของป้าไก่ใช่ไหมป้าไก่กับลุงพงเป็นคนทำใช่ไหมคะ นี่เราจะดู อันนี้จะเป็นหน้าจะเป็นหินนะคะ หน้า ทีวี นี่นะคะ ก็จะเป็นโทนแบบ สีทึบสีเทาๆนะคะ
น้องน้องน้องูไม่มีทีวีเลยเหรอ
นี่ก็เป็นประต หน้าต่าง อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ
เรา
อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ที่เขาไว้กินข้าวใช่ไหมลูก แล้วก็ทำกับข้าวใช่ไหมคะ อันนี้ยังไม่ได้เจาะอ่าง เราต้องมาเจาะอ่างอีกทีนึง นี่นะคะเคาน์เตอร์ นี่ อันนี้ก็คือเป็นห้องครัวนะคะ
อันนี้ที่เก็บกับข้าวค่ะ
นี่เราจะไปดู เราจะไปดูห้องนอนนะคะ
ไปกันค่ะ ห้องนอนจะเป็นแบบนี้
นี่นะคะ ห้องนอนปึ๊บ
ไม่ใช่อะไร
นี่นะคะ ห้องนอน ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นหัวเตียงนะคะ แต่ว่ายังไม่มีเตียงมานะคะ รอเฟอร์นิเจอร์เข้าอีกทีนึง ตรงนี้ก็คือเป็น
ที่
ที่ปลูกต้นไม้นะคะสำหรับเจ้าของบ้าน อันนั้นก็จะเป็นระเบียงนะคะ
ใช่
อ้าวเราจะไปดูในห้องน้ำอันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ยาวแผงยาวไปเลย
ใช่
เราจะไปดูห้องน้ำ
แบบนี้เลย
นี่นะคะ อันนี้ห้องน้ำ
อันนี้ ค่ะน้ำ
อันนี้ห้องน้ำที่ป๊าป๊าเป็นคนทำปูกระเบื้องใช่ไหม นี่ป๊าป๊าเป็นคน ทำปูกระเบื้องแล้วก็
ใช่
ติดอุปกรณ์
ใช่ติดตัวก่อน
สวยไหมคะ
อันนี้มีที่อ่างล้างมือ
อันนี้เป็นอ่างล้างมือนะแล้วก็จะมี ห้องอะไร
ห้องอาบน้ำ
อ่า อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็มีอ่างอาบน้ำ
ใช่
ใช่ แล้วฝั่งนี้
เบ้
ฝั่งนี้ก็จะเป็น ห้องส้วมนะเวลาเราเข้าห้องน้ำนะคะ มันก็จะเป็นโซนแยกกันนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นก็จะมีประตูปิดเป็นตู้กระจกปิดนะคะ อันนี้ก็น้องกัสปิดประตูสิลูก นี่เวลาเราเข้าห้องน้ำเราก็จะมี อย่างนี้นะคะ ปิดส่วนตัว แล้วก็เปิดไปลูก นี่เปิดปิดได้ ส่วนฝั่งนี้ที่อาบน้ำเราก็จะมีน้องกัสน้องกัสไปเปิดลูกปิดลูก นี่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 ค่ะ ปิดประตูค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีประตูเปิดปิดคือเป็นโซนเป็นแบบ กั้นน้ำให้แบบ เปียกพื้นข้างนอกเลยนะคะ
เอาการเข้า
อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพื้นอย่างนี้ตรงบานตรงนี้ก็จะเป็นบานเลื่อนนะคะ แต่คือช่างยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่ได้ติดตั้ง อ่า สวยไหมน้องกัสป๊าป๊าทำสวยไหม สวย มา
ฝั่งนี้มามี
อ่าฝั่งนี้
แต่งหน้านั่นเอง
อ๋อ ฝั่งนี้เป็นอะไรคะ
เครื่องแต่งหน้าค่ะ
อ๋อจะเป็นเคาน์เตอร์เป็น
ใช่
อันนี้เคาน์เตอร์เครื่องสำอางนะคะแต่งหน้า แล้วก็
เก็บถังล่าง
อันนี้ก็จะเปิดเป็นตู้นะคะใส่แบบอุปกรณ์แต่งหน้าเราได้นะคะ นี่ก็จะมีแบบว่าเป็น รางไฟ แอล อี ดี นะคะรางม่านนะคะ รอบห้องเลยนะคะ นี่นะคะ รอบเลยค่ะ
เรา
นี่ค่ะ
เราออกมา
รอบไปเลย นี่ตู้เสื้อผ้าคือจะเป็นแบบนี้นะคะจะคือจะ ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าแบบไว้พับนะคะไม่เป็นแบบห้อย อันนี้คือตู้เสื้อผ้า นี่ตู้เสื้อผ้านะคะจะเป็นอย่างนี้นะคะก็จะมีไฟ ถ้าเปิดตู้มาไฟก็จะติดนะคะ นี่ค่ะ นี่ไฟก็จะติดมันก็จะมีไฟนี่นะคะมีเป็นไฟเป็นรางไฟ ฟึบแล้วก็ปิดปุ๊บ นี่ค่ะ
มาดู มาดูลิงชักกันค่ะ ลิงชัก
อันนี้ก็จะเป็นตู้นะคะเป็นชั้น
นี่
เป็นชั้นเหมือนกัน
อันนี้เป็นชั้นเก็บของ
ส่วนอันนี้ข้างบนนี่คือเขาจะเป็นแบบปิดตายไปเลยแต่ข้างล่างคือจะเป็น จะเป็นตู้นะคะตู้เก็บของได้ หมดนี่เลย นี่นะคะเป็นตู้เก็บของ
มีสองตู้ด้วยอันนี้เป็นตู้
อ่า อันนี้เรายังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะคะ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เป็นไม้ระแนงสวยๆโชว์นะคะ
ใช่
นี่นะคะห้องนอน
ห้องนอน อันนี้ห้องน้ำค่ะอันนี้ห้องอาบน้ำของเราเองค่ะ
อันนี้เราก็พาชมที่ป๊าป๊าทำงานเสร็จแล้ววันนี้คลิปนี้น้องออกัสก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปเราจะไปถ่ายนะคะร้านกาแฟ ที่แบบที่ทำงานใหม่ของป๊าป๊าคือทำร้านกาแฟนะคะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายชมกันว่า ออกมาแล้วจะสวยจะสวยไหมจะเป็นยังไงใช่ไหมคะน้องกัส
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปติดตามชมกันได้นะคะสำหรับวันนี้น้องกัสต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
โอเคค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องกัสด้วยนะคะ
กดกิ่งก็ได้ ให้โอกาสด้วยค่ะกิ่งกิ่งนี้เลยนะคะ
บ๊ายบาย